Campervan Thailand by Lucky สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้านำรถมาแก้ไขภายในครับ คันนี้แก้ไขอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ จะรื้อ แต่ก่อนจะเป็นตู้ครับ จะรื้อออก แล้วก็ขยับเบาะนั่งยากก็ได้ขยับถอยหลังมาครับ แล้วก็ทำเบาะให้ครบสามแถวครับ จะได้ต่อทะเบียนได้ครับ เรามาชมด้านหน้ากันก่อนครับ ด้านหน้า ตรงนี้ก็เก็บของได้ครับ ส่วนบน มีอ่างล้างมือครับ แบตเตอรี่คันนี้สองชุดนะครับ อยู่ซ้ายขวา ตรงนี้ก็ที่ล้างมือ ชุดควบคุมไฟ ตำแหน่งนี้จะใช้ไฟก็เปิดครับ ทีวีจะสไลด์ขึ้นได้ครับครับ สามสิบสอง นิ้ว แอร์เป็นแอร์ไดกินครับ เป็นแอร์บ้านทั่วไป ด้านล่างก็สามารถเก็บของได้ ตำแหน่งนี้จะเป็นแบตเตอรี่อีกหนึ่งชุดนะครับ เราวางตู้แช่เข้าไปก็จะเปิดใช้งานไม่ได้ แต่ว่าหลักๆก็ไม่ไม่ได้เปิดใช้งานตรงนี้ ตัวนี้ก็เก็บของได้ ด้านบนก็เก็บได้หลายช่องครับ สามช่อง ฝั่งทางนี้ คันนี้เบาะสามารถเลื่อนถอยหน้าถอยหลังได้นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่ได้ครับ เวลาจะนอนก็พับเบาะลงสองตัว แล้วก็จะมีเบาะเสริมมาลองอีกทีหนึ่งก็สามารถนอนได้ครับ เวลาพับเบาะแล้ว เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าจะไปติดรางก็สามารถเลื่อนหน้าได้อีกครับ ตู้แช่ก็ขนาดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ตู้แช่จะวางตรงกลาง แต่ว่าขยับขึ้นมาติดก็ได้ไปวางด้านข้างครับ รวมที่นั่งก็เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งตามคู่มือครับ มาดูตำแหน่งด้านหลังกันครับ ด้านหลังมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สครับ แอร์ไดกิน พัดลมดูดอากาศครบเลยครับ ปั๊มน้ำครับ ที่เก็บของครับตรงนี้ ลูกค้าใช้งานจริงแล้วนะครับทำมาจะครบปีแล้วคันนี้ แล้วก็สไลด์ครับ ตรงนี้เป็นฝักบัว อาบน้ำ อันนี้อุปกรณ์เต็นท์ห้องน้ำครับ เอามากาง อาบน้ำด้านหลังได้เลยครับทำครบครับคันนี้ มาเพิ่มเบาะแถวหน้า แล้วก็ปรับเปลี่ยนรางใหม่ครับ เจาะช่องหน้าต่างเพิ่มครับ ระยะทำอยู่ที่ประมาณ สิบ วันครับ แก้ไขงาน สนใจก็โทรสอบถามได้ครับที่ ศูนย์ แปด หก สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ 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 ครับทำที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ก็ถ้าต้องการให้ไปรับไปส่งรถก็ติดต่อได้นะครับ มีคนขับรถประจำนี่ครับ อันนี้เขาเขาขับรถเหมารถตู้อยู่แล้ว แต่ว่าจะให้ขับคันนี้ไปส่งครับ โซเฟอร์ไว้ใจได้ครับ ผมใช้ประจำครับ เป็นคนขับให้ที่บ้านครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้ครับ Campervan Thailand by Lucky ขอบคุณครับ